คริสตชนพระเซนสี ถวายพรแม่มารี ราชินีจอมเทวัน ดอกไม้เรียงรายสลา นำมาประดับหลายสี ทุกความงามงามเป็นปี ของเทวี ยิ่งงามกว่า เดือนนี้เป็นเดือนมงคล คริสตชนพระเซนสี ถวายพรแม่มารี ราชินีจอมเทวัน
ในพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ข้าพเจ้าเชื่อหน้า 8
พระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ พระองค์ทรงนำบรรดาศิษย์ออกไปใกล้หมู่บ้านเบธานี ทรงยกพระหัตถ์ขึ้นอวยพระพร และขณะที่ทรงอวยพระพรนั้น พระองค์ทรงแยกไปจากเขา และทรงถูกนำขึ้นสู่สวรรค์ บทวันทามารี 10 บทนี้ ลูกขอพระพรสำหรับบรรดาสามเณรและผู้ฝึกหัดทุกคน จะตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเองด้วยความกระตือรือร้น ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ความช่วยเหลือในพระนามพระเจ้า
พระองค์ทรงสร้างฟ้าและดิน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เราร่วมใจภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพ โปรดทรงอวยพรบ้านหลังนี้ ขอให้ทุกคนในบ้านมีสุขภาพดี เป็นคนบริสุทธิ์ มีชัยชนะต่อบาป เป็นคนเข้มแข็ง มีใจสุภาพอบอ้อมอารี มีความกตัญญูต่อพระองค์ผู้ทรงเป็นบิดาของเขา ต่อพระบุตรและต่อพระจิต ขอให้พระพรคงอยู่ในบ้านและอยู่กับทุกคนตลอดไป ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
ต่อไปพ่อจะเสกบ้านนะครับ ให้เดินเองครับ
เจ้าให้เรา ภาวนา โปรดปราณีมีเมตตา บ้านเรา บ้านเรา
และพระอุปถัมภ์นะครับภาวนาพร้อมๆกันนะครับ ข้าแต่พระแม่มารี พรหมจารีผู้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง
พระเจ้าได้ทรงแต่งตั้งพระแม่ให้เป็นที่พึ่งของคริสตชน
ทั้งหลาย
พวกลูกขอยึดพระแม่เป็นมารดาและเป็นผู้พิทักษ์รักษาบ้านและครอบครัวของลูกโดยอาศัยอานุภาพอันทรงฤทธิ์ของพระแม่โปรดคุ้มครองป้องกันบ้านและครอบครัวของลูกให้พ้นจากภยันตรายทั้งปวงอาทิไฟไหม้น้ำท่วมฟ้าผ่าพายุร้ายแผ่นดินไหวโจรผู้ร้ายอันธพาลและภัยอื่นๆโปรดอวยพรพิทักษ์รักษาและป้องกันทุกคนในบ้านนี้ดังลูกของพระแม่โปรดช่วยพวกลูกให้พ้นจากอุบัติเหตุและเคราะห์ร้ายทั้งมวลแต่เหนืออื่นใดโปรดอวยพรมหาสัจจะอันจำเป็นเพื่อลูกจะได้พ้นจากบาปข้าแต่มารีผู้อุปถัมภ์ของคริสตชนโปรดภาวนาสำหรับทุกคนที่อาศัยในบ้านนี้ที่ได้ถวายตนแด่พระแม่ตลอดไปด้วยเถิด อาเมน
วันนี้เราระลึกถึง อารักขเทวดาหรือว่าเทวดาที่ปกป้องคุ้มครองเรานะครับเราจำบทสวดข้าแต่อารักขเทวดาได้ไหมมีหนังสือแบบนี้ไหมครับ โอเคผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประนพรในทุกท่านเทอญ